ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน แค่ไหน ไม่เคย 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 สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูเบลดนตรีบ้านๆอีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับผมจะมีเพลงมานำเสนอชื่อว่าเพลงไม่เคยครับ และวันนี้เรามีเครื่องดนตรีพิเศษที่อยากจะให้ทุกคนรู้จักนั่นก็คือ นี่นะครับ อันนี้นะครับเรียกว่าอูคูเลเล่นะครับ อืมอูคูเลเล่นะครับก็มีทั้งหมดสี่สายนะครับ สายที่หนึ่ง สายที่สอง สายที่สาม แล้วก็สายที่สี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเพลงไม่เคยนะครับ ในฉบับของอูคูเลเล่กันครับผม ก่อนที่เราจะเล่นอูคูเลเล่นะครับ เราก็ต้องมาตั้งสายกันก่อนนะครับ สายแรกนะครับที่เราจะตั้งนะครับก็คือสายที่หนึ่งนะครับเสียง G นะครับ สายที่สองเสียง C สายที่สามเสียง E แล้วก็สายที่สี่เสียง A นะครับ ใครที่ไม่มี tuner นะครับก็สามารถโหลดแอปโทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะมาตั้งสายอูคูเลเล่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งสายให้นะครับ เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกเล่นเพลงไม่เคยกันได้เลย ครับผม ไป สำหรับเพลงไม่เคยนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่คอร์ดด้วยกันนะครับ คอร์ดที่หนึ่งก็คือคอร์ด C คอร์ดที่สองก็คือคอร์ด F คอร์ดที่สามก็คือคอร์ด G คอร์ดที่สี่คอร์ด A minor นั่นเองนะครับ วิธีการดีดผมจะใช้วิธีการดีด ลงเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยใช้นิ้วโป้งในการดีดนะครับ ในหนึ่งห้อง นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับสี่ลูกศรแบบนี้นะครับ ก็จะดีดอยู่ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ไปดูท่อน intro ครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็จะมีคอร์ด C สอง ครั้ง คอร์ด G สอง ครั้ง คอร์ด F สอง ครั้ง คอร์ด G สอง ครั้ง แล้วก็คอร์ด C นะครับ อันนี้มีตัวเดียวนะครับ ในหนึ่งห้องก็จะดีดอยู่ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะดีดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ C C G G F F G G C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  แบบนี้นะครับ อ่ะเมื่อเราเล่นแบบนี้นะครับเราจะเห็นเลขสองใช่ไหมครับก็คือเล่นทั้งหมดสองครั้งนั่นเองนะครับ ต่อไป ก็มาดูนะครับจะเป็นท่อนเนื้อร้องนะครับข้อที่สอง วิธีการดีดนะครับก็จะดีดอยู่ อ่าสองครั้งนะครับ C สองครั้ง G สองครั้ง F สองครั้งแล้วก็ C สองครั้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน แบบนี้นะครับ แล้วสังเกตนะครับด้านหลังข้อที่สองนะครับก็จะเหมือนกับข้างหน้าใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ C C G G F F C C อ่าเราแค่ เปลี่ยนจากที่ผมท่องเมื่อกี้เป็นเนื้อร้องแค่นั้นนะครับต่อไปข้อที่สามครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยคอร์ด F สองครั้ง คอร์ด G สองครั้งคอร์ด C หนึ่งครั้ง คอร์ด G ตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็คอร์ด A minor สองครั้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร แบบนี้ แล้วก็สังเกตด้านหลังอ่าเหมือนกับด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน แค่ไหน อ่าต่อไปข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่เล่นคอร์ด F สองครั้งคอร์ด G สองครั้งแล้วก็คอร์ด C ตรงนี้สี่ครั้งครับเป็นแบบนี้ครับ ไม่เคย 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 อ่าทีนี้ ตรงนี้นะครับเนื้อร้องตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้เลยก็จะเหมือนข้อสองข้อสามข้อสี่ใช่ไหมครับ ทีนี้ มาดูตรง intro ตรงนี้นะครับ อ่าโซโล่ตรงนี้นะครับมันจะไม่เหมือนนะครับ ก็ โซโล่ตรงนี้เราจะเล่นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ เล่นคอร์ด C สองครั้งคอร์ด F สองครั้งคอร์ด G สองครั้งแล้วก็คอร์ด C นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชา ชา ดีดา ชา ดีดา ชา ดีดา ทีนี้เราเล่นแบบนี้ก็แค่วนสี่ครั้งนะครับเมื่อเราเล่นนะครับครบนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านะครับฝึกจนคล่องแล้วนะครับเราก็เอาทั้งหมดนี้นะครับมารวมกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ฝึกใหม่นะครับแนะนำให้ฝึกทีละคอร์ดนะครับแล้วก็ฝึกช้าๆนะครับค่อยๆเปลี่ยนคอร์ดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาฝึก เนื้อร้องนะครับ ร้องตามไปด้วยนะครับแล้วก็ฝึกดีดไปด้วยนะครับคิดว่าไม่น่าจะยากนะครับก็สำหรับใครที่สงสัยหรือว่าอยากเล่นนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจครูเบลดนตรีบ้านๆได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับครูเบลดนตรีบ้านๆด้วยนะครับมีสองช่องทางให้ติดต่อนะครับก็คือช่องทาง YouTube แล้วก็มีช่องทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม